แม่ แม่เป็นหนี้เสียก่อนเขาเท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสน
เดี๋ยวไปกับผมนะเราจะหนีไปด้วยกัน
แล้วแม่จะอยู่ยังไงอะ
อีนางลูกเลวหนีไปได้ยังไงวะเนี่ย
เทือกเถาเหล่ากอเป็นผีพนัน ลูกไม้ก็คงจะหล่นไม่ไกลต้น ช่วยไปล้างห้องน้ำให้ฉันหน่อยสิ ค่ะ ใช้ง่ายๆแบบนี้ ค่อยคุ้มค่าข้าวค่าน้ำฉันหน่อย
นางฝน ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมไม่ให้ออกไปไหนอ่ะมานี่เลย
ใจเย็นๆก่อนครับ นี่ผมแค่พาฝนไปกินข้าวนอกบ้านเองนะครับคุณแม่
ใครแม่แก
แม่คะ พูดดีๆกับแฟนหนูหน่อยสิคะ
ฉันไม่ยอมรับฉันบอกให้แกเลิกยุ่งกับไอ้ผู้ชายคนนี้ไปตั้งนานแล้วฉันมีผู้ชายที่ดีๆกว่าไอ้นี่ร้อยเท่า
แม่จะส่งหนูให้ไอ้เสียที่เป็นเจ้าหนี้แม่สิ
อย่านะครับสงสารฝนเถอะครับคุณแม่
ไม่ต้องมายุ่งฉันเป็นแม่มันฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ มานี่เข้าบ้าน
โอ๊ยแม่ แม่หนูเจ็บ
อยู่ในเนี้ย แล้วอย่าแลดออกไปไหนอีกเข้าใจไหม
แม่ แม่เป็นหนี้เสียก่อนเขาเท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสนแกไม่มีเงินไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมแม่ไม่เลิกเล่นการพนันสักทีอ่ะหนูหามาได้เท่าไหร่แม่ก็ไปลงบ่อนหมด
เรื่องของฉันหุบปากได้แล้ว
แม่ แม่จะขายฉันด้วยเงินห้าแสนจริงๆเหรอ หนูเป็นลูกแม่นะ แม่อย่าทำแบบนี้เลยแม่ขายหนูไม่ได้นะแม่
ฉันจะทำ ก็ในเมื่อแกไม่มีปัญญาหาเงินมาให้ฉันเองนี่
แม่ แม่ทำแบบนี้กับหนูเลยแม่แม่
ฝน ฝน
กัน กัน
เดี๋ยวไปกับผมนะเราจะหนีไปด้วยกัน
ถ้าฝนไป แล้วแม่จะอยู่ยังไงอะ
นี่แล้วคุณจะยอมเป็นเมียไอ้แก่นั่นเหรอ
ไม่อะ
คุณก็ไปกับผมไป แม่ครับ
ในนี้แกพาใครมา
นี่ฝนแฟนผมเองครับ ฝน ไหว้แม่สิ คืองี้ครับแม่ ผมจะ ขอให้ฝนมาอยู่กับเราที่นี่ครับ
อะไรกัน เป็นผู้หญิงยิงเรือมาขออยู่บ้านผู้ชาย ผู้หญิงดีๆที่ไหนก็ทำกัน
แม่ของฝนเขาติดการพนันนะครับ เขาจะส่งฝนให้เสียเจ้าของบ่อนนะครับแม่
เอาไง เทือกเถาเหล่ากอเป็นผีพนัน ลูกไม้ก็คงจะหล่นไม่ไกลต้น
ผมขอร้องแล้วครับแม่ ผมรักฝน ผมอยากให้ฝนอยู่ที่นี่ นี่ก็ปล่อยให้ฝนเตลิดไปไหนนะครับ ถือว่าผมขอเถอะครับ ไปฝน เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง
จะลูกโง่
ฉันขังมันไว้ในนี้แหละรับรองหนีไปไหนไม่ได้แน่
หลบเลย ไปแหกตาดูซิไม่มีใครสักคนเลย
ๆนางฝน อีนางลูกเลว หนีไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่มีเงิน ไม่มีลูกมาขัดดอก งั้นแกก็ต้องไปทำงานให้ฉัน
ไม่ไม่นะไม่ ฉันไม่ไป
ไปอย่าเยอะมานี่
ฉันฉันไม่ไปฉันไม่ไปปล่อยฉันไปไป
กุ้งกับปลาหมึกร้านฉันเนี่ยเอาเกรด เอ นะ อย่าเอาของที่ไม่ได้มาตรฐานมาให้ฉัน ฉันไม่ชอบ ดี เรียบร้อยแล้วก็จัดส่งได้เลย เธอ ห้องน้ำน่ะ ช่วยไปล้างห้องน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ห้องน้ำเหรอคะ
ทำไม ทำไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ
งั้นก็ล้างทั้งห้องผู้ชายแล้วก็ห้องผู้หญิงเลยนะ รวมทั้งหมดหกห้อง
ค่ะ
ใช้ง่ายๆแบบนี้ ค่อยคุ้มค่าข้าวค่าน้ำฉันหน่อย เดี๋ยว มานั่งคุยกันหน่อยสิ นั่งบนเก้าอี้ ฉันไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างอะไร
ค่ะ
อยู่ที่นี่มาเดือนหนึ่งแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อยู่ได้ค่ะ ฝนชอบทำงานค่ะ
แล้วเธอได้ข่าวแม่เธอบ้างไหม
ฝน ได้เรื่องอะ
ได้เรื่องอะไร
ก็ที่ฝนเนี่ยผมไปแอบดูที่บ้านนะแม่ วันนี้ผมเจอเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้เสี่ยมันมายึดบ้านไปแล้วมันก็เอาตัวแม่ฝนไปด้วย
โหแม่ กันฝนอยากไปช่วยแม่
ผมรู้ว่าแม่คุณอยู่ที่ไหน
กัน พาฝนไปหาแม่นะ
ไอ้เสียชั่วเอ้ยเป็นหนี้แค่แสนเดียวใช้งานอย่างกระทาสทั้งล้างห้องน้ำกวาดอะไรโอ้ยกี่ห้องกี่ห้องเหมาอยู่คนเดียวเนี่ย
อีป้า อีป้าอยู่ไหนวะอ้าว
มีอะไรคะเสีย
ฉันให้แกไปต้มน้ำสมุนไพรไหมคุณนายฉันนี่แกต้มอะไรมาให้ฉันเนี่ยใสจ้ะ
โอ้โหมันเรื่องมากกันนะคะขนาดฉันชิมแล้วฉันก็ว่ากินได้นะ
โหกินได้เหรอเถียงคำไม่ตกฟาก แกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลยเงินก็ไม่มีแก่ก็แก่ลูกยังมาหนีไปอีก อย่ามายั่วโมโหนะเว้ย หมดความอดทนเมื่อไหร่น่าดู ทำความสะอาดพื้นด้วย
แม่
ดังลูกชั่ว มาได้แล้วเหรอ แกเห็นไหมว่าฉันโดนอะไรมาบ้าง ทุกอย่างนี่เป็นความผิดของแก เสีย เสียคะลูกฉันอยู่ตรงนี้ค่ะเสีย เสีย
ฝนหนีกันเถอะฝนไป
เสีย
อะไรเรียกทำไม
ลูกฉันมาค่ะ มันหนีไปแล้วค่ะไปทางเนี้ยค่ะ
นี่แกคิดจะโกหกฉันไปถึงไหนเนี่ยฮะ ไม่เข็ดใช่ไหม ถ้าจะมาเรียกอะไรที่มันไร้สาระแบบนี้อีกนะ แกเจ็บตัวแน่
โอ้ย หมอน ลูกชั่ว
ฝน คุณช่วยอะไรแม่ไม่ได้หรอก เพราะแม่คุณไม่ได้สำนึกอะไรเลย คิดแต่จะส่งคุณให้ไอ้เสียนั่นอย่างเดียวอะ
ฝนสงสารแม่
คุณทำเต็มที่แล้วฝน ใครทำอะไรไว้ก็ต้องชดใช้สิ่งที่ตัวเองทำ เวรกรรมน่ะ มันชดใช้ให้กันไม่ได้หรอกนะ กลับบ้านกันเถอะ วิบากกรรมของใครก็เป็นของคนคนนั้น สร้างกรรมมาเองก็ต้องชดใช้กรรมด้วยตัวเอง ถ้าไม่อยากมีวิบากกรรมก็อย่าคิดทำผิดศีลธรรม เพราะเวรกรรมไม่มีใครรับแทนกันได้
แม่คะ พูดดีๆกับแฟนหนูหน่อยสิคะ
ฉันไม่ยอมรับฉันบอกให้แกเลิกกับเป็นไอ้นี่ไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอฉันเนี่ยมี
ฉันไม่ยอมรับค่ะแม่
ทุยฮะ
ฉันบอกให้แกเลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ไปนะไป อ่าฉันแกเลิกยุ่ง
ฉันไม่ยอมรับ ฉันให้
แกเลิกยุ่งกับไอ้ผู้ชายคนนี้ไปเลยนะ
แกเลิกยุ่งโอเค
พร้อมจ้ะ ฉันไม่ยอมรับนะห้าสี่สามสอง
อะไรนะ
แล้วแม่ทำไมไม่เลิกเล่นการพนันสักทีอ่ะ
โอเค
เข้าฝนนะ
แล้วแม่ต้องเดินออกก่อนขอโทษ
โอ้โอ
เรื่องของฉัน
กัน
ไม่เท่า
หนูหนูเข้ามาอีกนิดนึง
ฮะ
มองขวาใช่ไหม
กันตรงไหนอ่ะ
ถ้ากูมองขอโทษหนูหนูลองเข้ามาดิ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อะไร
กำลังพูดเดี๋ยวดูเขาก็อยู่แล้วบังกล้องมึงก็บังจริง